สวัสดีครับ ครัวครูเกณฑ์ครัวครูอ้อมครับ วันนี้เมนูเร่งด่วนนะครับ กับจากโรงเรียนก็ไปเยี่ยมบ้านเด็กมาครับ สามสี่หลังก็ต้องรีบทำกับข้าวครับเมนูมีเป็นเมนูง่ายๆครับ เป็นปลากระป๋องผัดโหระพาครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็อาบน้ำก็จะต้องไปนอนเฝ้าแม่ครับ ส่วนผสมนะครับใส่ น้ำมันครับ ใส่น้ำมันแล้วครับ แล้วก็มีพริกกับกระเทียมครับ ผัดให้หอมกันเลยครับ ผัดแล้วเลยเราเอาไปราดข้าวครับ พอหอมดีแล้วก็ครับใส่ปลากระป๋องครับผมใส่กระป๋องเดียวครับเดี๋ยวราดข้าวกิน เมนูนี้ผมไม่ใส่น้ำมันหอยนะครับ เพราะมันมีอยู่ในซอสของเขาอยู่แล้วครับ ใส่รสดีเพิ่มครับ เล็กน้อยครับ ก็น้ำตาลทรายสักหน่อยครับ ซีอิ๊วขาวครับ สุดท้ายเลยครับ ซอสฝาเขียว ปลากระป๋องมันสุกอยู่แล้วครับ ผัดให้ เครื่องปรุงมันเข้าเนื้อครับ แล้วชิมครับ โอเคแล้วครับ ผมก็ใส่โหระพาเลยครับ ตอนแรกว่าจะเป็นผัดกะเพราครับไม่เอาดีกว่าพรุ่งนี้เอาเป็นผัดกะเพราหมูสับ กินตอนเช้ากับลูกชายไปโรงเรียนครับ เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเสิร์ฟใส่จานเลยครับ เอาละครับข้าวสวย ใส่จานเลย ราดครับง่ายๆครับ ครับผม เมนูนี้ถ้าได้ กะหล่ำ กินกับข้าวด้วยครับ น่าจะเข้าดีอยู่ เป็นผักกาดขาวนะครับ ไม่ใช่กะหล่ำครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ